นี่แกเป็นใครอ่ะ
หุบปาก บอกให้หุบปากไว้ไม่ต้องนิ่ง อยู่นิ่งเลยนะ
ช่วยด้วย
เฮ้ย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 นี่มึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ยบอกนะว่ามึงกำลังจะ
เฮ้ยพูดอะไรของมึงวะ กูกำลังจะทำอะไรฮะ
ก็เห็นอยู่ว่ามึงกำลังจะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะไอ้บ้าเนี่ยมันจะทำลายฉันค่ะคุณคะถ้าฉันไม่ได้คุณมาช่วยฉันต้องแย่แน่เลยอะ
โอ้ยนี่พูดดีๆนะเว้ยแกต่างหากที่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหยุดพูดเลยนะไอ้โรคจิตมึงไปเลยถ้ามึงไม่ไปมึงโดนหนักแน่
ไปสิไป
นี่ กล้าหากูแบบนี้ได้ไง รู้เหรอว่าเรื่องเป็นมันยังไง
คุณคะคุณคุณต้องช่วยฉันจากไอ้บ้านี่นะคะมันจะทำลายฉันค่ะช่วยฉันด้วยนะคะ
เออไปเลยมึงอ่ะ มึงไปใช่ไหม เฮ้ยกูถ่ายคลิปไว้ด้วย ถ้ามึงไม่ไปอ่ะกูประจานมึงแน่ไป
ปะโถเอ้ยฝากไว้ก่อนนะไอ้โง่
ไม่เป็นไรนะคุณ เอางี้ ผมว่าเดี๋ยวผมอยู่เป็นเพื่อนคุณดีกว่าเผื่อโรคจิตนั้นกลับมาอีกอะ
เออ คุณคะ เออฉันคิดว่าเขาคงไม่กลับมาแล้วล่ะค่ะคุณมีธุระก็รีบไปเถอะค่ะ
อย่าเพิ่งวางใจนะคุณถ้าไอ้โรคจิตนั้นมันกลับมาอีกรอบอ่ะ คุณอาจจะไม่โชคดีเหมือนเมื่อกี้นะ
อ๋อ คุณเชื่อฉันเถอะค่ะเขาไม่กลับมาแล้วแล้วฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกคุณผมเต็มใจช่วยอะแค่นี้ เออแล้ว นี่คุณอยู่บ้านคนเดียวเหรอ
อ่ะ คุณคะ เออ ฉันไม่ได้เป็นอะไรแล้วอะค่ะคุณมีธุระก็ไปเถอะนะคะเชื่อฉันเถอะคุณอย่ามาเสียเวลาตรงนี้เลยค่ะแค่นี้ฉันก็รบกวนคุณมากแล้วอะค่ะ
เอาน่าคุณ
เออ เถอะนะคะคุณฉัน ฉันไม่เป็นอะไรจริงๆค่ะเขาไม่กลับมาแล้ว
แน่ใจนะคุณโอเคอะ
ฉันแน่ใจค่ะ
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนแล้วกัน มีอะไรก็ ตะโกนเรียกดังๆอ่ะคนแถวนี้ได้มาช่วยทัน เออว่าแต่
เออเออคุณคะคือฉันขอตัวก่อนนะคะ
แปลกๆเว้ย เฮ้ยทำไมสมัยนี้คนชั่วมันเยอะขึ้นทุกวันทุกวันวะ นี่ขนาดเขาอยู่ในบ้านด้วยยังบุกเข้าไปถึงในบ้านเลยวะ แต่ผู้หญิงคนเมื่อกี้มันก็ท่าทางแปลกๆเว้ย ช่างเถอะหาอะไรกินดีกว่าเว้ย เฮ้ย ตังหายไปไหนวะ หรือว่า ไอ้ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนขโมยไป แล้วอันที่จริงไอ้โรคจิตคนนั้น ก็คือคนที่โดนขโมยไปเหมือนกัน เฮ้ยมึงไม่ต้องพูดเลยนะเว้ยโรคจิตมึงจะไปไหนก็ไปนะ ไม่งั้นมึงโดนหนักแน่
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันจะทำลายฉันค่ะ
ไม่น่าใช่ เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าไอ้สองคนนั้นเป็นพวกเดียวกัน เออ
เออคุณคะคือฉันขอตัวก่อนนะคะ
เป็นไงบ้างวะ เป็นไงวะ แผนพี่อ่ะได้ผลใช่ไหม ไอ้พวกนั้นอ่ะมันโง่จะตาย
ทำไมไม่เอะใจแต่แรกวะโง่จริงเลยกูเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วสิพี่ฉันเนี่ยนะเลือกพี่มาเป็นผัวฉันเลือกไม่ผิดเลย
อ่ะดูสิว่าที่เนี้ยเราได้เท่าไหร่
โอ้ยพี่อาทิตย์เนี้ยฉันไปหลอกมาตั้งหลายคน ได้ตั้งเจ็ดพันแน่
กูโดนไอ้สองคนนี่หลอกวะ ไอ้ มึงเจอกูแน่
เป็นไงล่ะระดับพี่อ่ะไม่ทำให้น้องวาอดตายอยู่แล้ว โอ้ย พูดแล้วตอนนี้พี่เริ่มหิวอ่ะเราไปหาอะไรกินกันไหม
ได้สิเดี๋ยววันนี้นะ เจเลี้ยงเอง
ไป
ไง รวยดิเอาตังค์คนอื่นไปใช้อะพวกมึงอะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมันจะทำร้ายฉัน
เฮ้ยนี่ เลิกเล่นละครได้แล้วฉันไม่ได้ทำอะไรแก
ฉันไม่ได้เล่นละครนะก็แก
เลิกเล่นละครสักทีพวกมึงสองคนอะ ไง ที่แท้ก็เป็นพวกเดียวกันคิดว่ากูโง่ไงวะ
ก็มึงโง่ไงนี่มึงโดนพวกกูหลอกไปครั้งหนึ่งไม่ใช่หรือไง
นี่พี่จะรีบเฉลยทำไมเราพี่จะไปต่อปากต่อคำกับมันทำไม
จะไปกลัวมันทำไมวะมันมาแค่คนเดียวเราตั้งสองคนเอาอยู่อยู่แล้วกลัวมันทำไม
มึงมากันสองคนแล้วมึงคิดว่ากูจะกลัวไงวะ
ไหน ลองพูดมาสิเอาไงต่อ
ก็ แจ้งตำรวจไง
แล้วไงต่อ
พวกมึงสองคนก็โดนจับไง
แล้วไงอีก
ถามแบบนี้หมายความว่าไง
นี่แค่นี้เหรอ
ก็ แค่นี้อะพี่ที่กองจะเริ่มแล้วผมยังเขียนไม่จบเรื่องเลย
โอ้ยเบส กูทนฟังมึงเล่ามาตั้งนานมึงเขียนได้ทั้งหมดแค่นี้เหรอ เฮ้ยคนดูจะได้อะไรวะ
โอ้พี่แล้วพี่จะให้ผมเขียนเรื่องอะไรอีกเขียนสิบแปดบทเดี๋ยวเพจก็ปลิวอีกอะ
จะกี่เรื่องกี่เรื่องก็เขียนแต่แบบนี้อ่ะ เดี๋ยวก็ไปช่วยผู้หญิงเดี๋ยวก็โดนจับเดี๋ยวผู้หญิงก็ขโมยของ แล้วก็เปิดโปงความจริงอะไรก็ไม่รู้อ่ะมีแต่ซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมาจำเจอ่ะแก
โอ้ยว่ามึงเก่งขนาดนี้มึงไม่มาเขียนเองวะ
เอ้ยพอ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  เลิกบ่นได้แล้ว นี่ เขียนได้แค่ไหนก็แค่นั้นเว้ย ไปไปกินข้าวไปกินข้าวเสร็จไปกองนึงไปเขารอเนี่ยไอพี่มิวเอไอเมย์เขาเนี่ยโทรมาบ่นกูตั้งแต่เช้าเย็นเนี่ย แม่งบ่นตั้งงานบ่นตั้งแต่เช้ามันคิดเป็นเมียกูไงวะ เออเอาแค่นั้นแหละ ไปกินข้าวกินข้าว
เออเออมึง รีบเขียนรีบไปแล้วกันเดี๋ยวเจ๊เอกก็โทรมาวีนชำ
โหเร่งกูจังเลยเร่งกูจังเลยมึงเร่งกูแบบนี้มึงไม่เขียนเองอะ โถเอ้ย คนดูจะได้เลยวะ